บสวัสดี
สวัสดีครับปี
สวัสดีครับ
เตอร์แพนพวกเธอไปไหน มีมือถือ
ติดภารกิจนิดหน่อยครับ จริงๆผมก็ชวนเขามาแล้ว แต่ว่าเขาติดภารกิจจริง ๆ ก็เลยแบบว่าทำได้แค่แอบคิดถึงนะตอนนี้
เฮ้ย
ก็หมายถึงว่าทุกคนคิดถึง ไม่รู้เขาทำงานอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไว้หลังไมค์
เห็นหน้าเราดูว่าวันเขามากเลยเนาะ
มันไม่ค่อยไม่ได้เจอนานแล้วก็คิดถึงนิดนึง
เราจะได้ดู EP แรกวันไหนคะ
จริงๆพูดได้ไหม
พูดได้เลยเพราะพี่ยาบอกแล้ว
พูดได้สิ เราจริงๆเราแอบดูไปแล้ว เพราะว่าเราต้องทำ reaction ให้ทุกคนอ๋อแต่ว่าถ้าอยากจะมาดูพร้อมกันกับพวกเรานะฮะ เอาตัดใหม่นะตัดใหม่ดู EP แรกได้เมื่อไหร่ ไลฟ์แล้วเหรอ ถ้าต้องการจะมาดูกับพวกเราพร้อมกัน พร้อมกับกิจกรรมสุด exclusive เจอกับนักแสดงทุกคนนะฮะบอกเลยว่าพลาดไม่ได้วันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับผมซึ่งสามารถกดบัตรได้แล้วทาง Ticket Melon นะครับผมกับงาน Reset First Premiere นั่นเองนะครับผม
อืม
อ่ะไม่งั้นแต่ละคนดูแล้ว react แล้ว เป็นยังไงบ้างเห็นเราในอาร์เตอร์
เป็นไงคนนี้บอกเลย
อ่าของผมก็เอาจริงๆก็ รู้สึก แปลกใจนิดนึงเนาะเพราะว่าเราก็ก่อนหน้านี้เราเล่นอะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักใสๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาใน part นี้เนี่ยก็คือแบบเรียกได้ว่าพลิกบทบาทค่อนข้างเยอะมากๆเลยแล้วก็พอเราได้ react เนาะได้ดูตัวเองเป็นครั้งแรกเลยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันใช่เราเหรอเนี่ย ดูแบบแปลกแปลกตาแปลกหูแปลกตามากๆเลย
แล้วคุณบอกเป็นไงใน character ฝั่ง
ของผมเนี่ยรับบทเป็นทิวจิตครับผมทิวจิตเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับนี่เลยครับคุณพระเอกของผมนะครับผมคุณธาดาเพราะว่าเราเนี่ยเล่นเป็นพี่น้องกัน
น้องรัก
ใช่แต่ว่าพี่น้องไม่แท้แล้วเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเรา ครอบครัวเราเนี่ยแต่งไปอยู่ในครอบครัวของเขาใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็อยากจะแบบเป็น friend กับคุณน่ะเพราะว่าคุณแบบดูเท่เนาะดูแบบรวยเป็นที่หมายปองด้วยแต่ว่าเขาก็มี part ที่แบบ มีอะไรบางอย่างแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เป็นจุดที่แตกหัก แล้วก็แบบพยายามที่จะ ทุกทุกๆอย่างที่เขามีมาเป็นของเราอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าแบบร้ายสุดๆครับเรื่องนี้
แล้วบอมมาดูแล้ว react เป็นยังไงบ้าง EP 1เราดูเราสุดอู้
อุ้ยเอาจริงๆมีอะไรให้ว้าวเยอะมากเลยเนาะเพราะว่าพวกเรานักแสดงอ่ะที่ดูครั้งแรกคือเราไม่รู้ว่าเขาจะตัดมาในลักษณะนี้หรือว่าใส่
เยอะ
sound ใส่เอฟเฟกต์หรือใส่กราฟิกอะไรมาแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่ง
คือ
อ่ะคุณว่าไงครับ
ผมรู้สึกว่า แอบ spoil นิดนึงคือผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ย เขามีความเป็นไฮบริด
อ่า
ระหว่างหนัง ละครแล้วก็ซีรีส์ออกมาเป็นเหมือนแบบ tele series tele movie อะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นด้วยเทคนิคการตัดต่อการกำกับ
อื ม
แล้วก็การเล่าเรื่องบอกเลยว่าด้วยประการทั้งปวงพลาดไม่ได้นะรวมถึง
อืม
ตัววัตถุดิบที่ค่อนข้างดีมากๆจากคุณคริสเศษนะฮะนิยายเรื่องซีรีส์เซตการเกิดใหม่ของดวงดาวนี่แหละครับผม วันใน part ของน้องดีกว่าว่าได้ดูตัวเองแล้วเป็นยังไงบ้าง
อันแนะนำตัวก่อนเจค่ะ
สวัสดีครับเอนเจดังปั้นครับโลดเป็นแซมครับผม ใช่ก็ที่ดูตัวเองก็รู้สึกว่าแปลกตาอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของผมเลยแล้วก็ เขินนิดนึงครับใช่แล้วก็ได้พอเขาตัดออกมาเราได้เห็นว่าแบบเรื่องมันเป็นยังไงเนาะก็รู้สึกว่ามันดีครับมันดีมากๆเลยอยากให้ทุกคนไปติดตาม
ได้ดูอีก ไปพร้อมกันใช่ไหมคะ
พร้อมกันเลยครับใช่
การแสดงของเรา เราพี่ให้คะแนนการแสดงน้อง
โอ้ใน part การแสดงเหรอฮะ ผมเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมว่าให้คนดูแฟนคลับไป ให้คะแนนน้องดีกว่า แต่ในด้านของความตั้งใจนะฮะผมให้น้องเกินร้อยเลยเพราะทุกครั้งที่น้องมีเวลาว่างเขาก็จะทำการบ้านอยู่ตลอดเวลาหรือแม้กระทั่งจะพูดคุยกับพวกเราในด้านของการแสดงอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่า น้องๆสมัยเนี้ยเขามีความสนใจในด้านการแสดงหรือการที่จะเป็นศิลปินเยอะมากๆเพราะฉะนั้นก็อวยพรให้น้องนะฮะถ้ามีความรักตรงนี้นะฮะก็อยากให้พัฒนาตัวเองต่อไปนะฮะแล้วก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ NJ นะ มีอินดี้ด้วย แล้วก็มีอีกหลาย ๆ คนในเรื่องนี้ที่แบบว่าค่อนข้างจะเป็นหน้าใหม่ แต่ว่าความตั้งใจนี่เต็มร้อยครับ
ตาเป็นไงนะคะให้คะแนนตัวเองเป็นยังไง
ให้คะแนนตัวเอง
ให้คะแนนตัวเอง
แค่อีก
EP 1ใช่ไหมครับ ผมให้10เรื่องความร้ายแล้วกันครับ
อ่ะ แล้วอีก90อ่ะ
ครับ
อีก90อ่ะ
อีก 90เอาอันนี้คือเต็มร้อยเหรอครับอ๋อเต็มร้อยเอาก็ให้100เลยครับผม
อ้าว เต็มร้อย
เรื่องความร้ายครับผมอยากให้ทุกคนไปดู
อ่าโอเค โอเค
ร่วมงานกับพี่ๆเป็นยังไงบ้างเขาดูแลเราดีไหมหลังกอง
โหดีมากเลยครับพี่แพนก็ให้คำปรึกษาครับผมใช่แล้วก็ทุกคนก็ให้เขาเรียกว่าอะไรไม่กีดกันผมครับ เพราะว่าผมเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยเรื่องแรกเลยทุกคนก็ ต้อนรับยินดีแล้วก็อบอุ่นมากเลยครับ
ครับผม
ค่ะแล้วหลังของเรา แบบ
ครับ โอ้ก็เอาสำหรับตัวผมก่อนแล้วกันสำหรับตัวผมผมรู้สึกว่า ดูแล้วเหมือนไม่ได้ดูตัวเองอยู่ ไม่ค่อยเห็นปีเตอร์แพนสักเท่าไหร่เห็นแต่คุณชาดา แบบว่าเฮ้ย ถ้าผมแบบไม่ได้เป็นนักแสดงอยู่ตอนนี้นะอยากจะสมัครมาเป็น FC คุณธาดาดอมไลขิงเอาจริงๆคือต้องให้เครดิตทางครูเอทางบอดแคสต์แล้วก็ทางไอชีด้วยที่ทำให้คุณธาดาออกมาเท่และ cool ขนาดนี้ ขนาดไหนนะฮะก็เดี๋ยวต้องให้ทุกคนไปติดตามดู แล้วก็อยากให้แฟนๆนิยายเป็นคนตัดสินด้วยว่าประมาณนี้พอหรือเปล่า แต่ด้วยความตั้งใจของเราเนี่ย เราทำมันบ้านเต็มที่นะครับผมแล้วก็ ทำการบ้านหนักมากๆ แล้วก็ทุกครั้งที่ไปถึงกองเนี่ยก็ ทำสมาธิ ตั้งแต่เริ่มเดินก้าว เข้าถึงกองเลยครับผมแล้วก็ใน part ของ ตัวอามินเนาะ ผม แค่ได้ดูใน EP แรกอ่ะ ก็รู้สึกแล้วว่าแบบ น่ารักอ่ะ มี something ระหว่างสองคนนี้ เขามีความเอาอย่างนี้คือเขาเป็นมีความน่ารัก ที่เหมือนผู้ใหญ่ อยากจะจีบกันอ่ะ แต่ว่ามีมาก มีความ keep look ของตัวเอง ผมว่าตรงนั้นอ่ะมันยิ่งทำให้คนดูรู้สึกฟินในฐานะนักแสดงเองด้วย ดูก็รู้สึกว่าเขินแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนติดตาม ทุกความสุขทุก หยาดเหงื่อแล้วก็ทุกความตั้งใจที่เราลงไปเนี่ยได้ถูกส่งผ่านซีรีส์ไปแล้ว อยากให้ทุกคนไป enjoy แล้วก็ไปฟินตามแล้วกันนะผม
ชวนแฟนๆไปฟิน
โอเค เดี๋ยวผม พูดถึงวันแล้วกัน พูดถึงวันแล้วเดี๋ยวพี่บอมฝากความฟินนะ
อ่าโอเค
แล้วก็ฝากซีรีส์ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวนะครับผม เอาล่ะ สำหรับซีรีส์เรื่อง Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวนะครับ เราจะมี First Premiere นะครับผม ที่ Major รัชโยธินวันที่ 1 มิถุนายนนี้แล้วนะครับ สามารถซื้อบัตรได้ทาง Ticket Melon นะครับผม ก็ ฝากด้วยนะฮะ
ครับผมก็รับรองนะครับความฟินของคู่คุณธาดาแล้วก็อามินนะครับผมแต่นอกเหนือจาก part โรแมนติกเนี่ยจริงๆเรื่องนี้นี่คือแบบก็มีอีกหลายๆมุมอีกหลายๆด้านเลยที่แบบอยากให้ทุกคนได้ติดตามเพราะว่ามันครบรสจริงๆเนาะแล้วก็ อย่างที่บอกไปว่าเป็นนิยายที่แบบดังแบบดังมากๆด้วยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันครับ
ครับผมก็ถ้าใครอยากจะมาดู EP 1 ร่วมกันวันแรกนะฮะก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์เรื่อง
Reset นะครับผมขอฝากทุกคนด้วยนะครับทางช่อง3แกบไอชีครับผม
ครับผมเจอกันเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ